วันนี้จะเป็น Lightroom โทนร้านกาแฟสไตล์โตเกียว คาเฟ่ตึกแถว
อ่า
เรื่องของเรื่องคือผมไปร้านกาแฟที่ชื่อคาเฟ่ตึกแถวอยู่แถวพัฒนาการ
ชื่อชื่อว่าคาเฟ่ตึกแถวเลยเหรออ๋อเหรอ
ครับสะกดว่า K A F A E แล้วก็ตึกแถว T U K ตึกอะไรเงี้ย
คาเฟ่ตึกแถว เอาจริงเหรอ
เออคนที่ตกแต่งร้านเนี้ยเก่งมากผมว่าเขามีความชอบในความเป็นญี่ปุ่นและเขาเข้าถึง
เออแปลก อืมอืม
ผมว่าเขาชอบ Initial D ด้วยสัมผัสได้ไม่รู้ทำไมผมว่าเขามีมุมมองที่มันเป็นความเป็นญี่ปุ่นเหมือนที่ผมได้สัมผัสมาจากในอนิเมะนะ
เขาตั้งชื่อได้ดีด้วยนะมันค่อนข้างดึงดูดเลยเนาะ
ใช่เป็นร้านที่ผมไปบ่อยระดับหนึ่งเลยไปซ้ำแล้วซ้ำอีกภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเห็นไหมอันนี้เขียนว่าตึกแถวเนี่ยแต่มันไม่มีสระอึก
อืม อืม เพราะว่าเงยกล้องไปไม่ถึงใช่ไหม
<laughs> ไม่ถึงโทนมันจะประมาณนี้ครับ ก็มีในร้านนอกร้านอะไรเงี้ย
มันคือโทนฟิล์มใช่ไหม
มันก็ไม่ฟิล์มอ่ะคือผมไปหาหามาจาก ไอ จี อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็สวยดีนะโทนเนี่ย
ที่เป็น ไอ จี ของคนญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
อืม
โทนมีความเปลี่ยนแปลงจากที่เคยทำ
รู้ไหมทำไมถึงเปลี่ยน
อืม
คุณต้องกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ฮะ เพราะว่า Creative Style ที่ผมใช้ในอัลบั้มนี้คือ
อ๋อ
Vivid แล้ว Lightroom มันสามารถจะเปิดไฟล์ได้เหมือนกับหลังกล้องหรือใกล้เคียงกับหลังกล้องที่ผมเซต Creative Style เป็น Vivid เพราะงั้นผมจะ
อืมอืม
start จากการทำภาพที่มันมีสไตล์แบบ Vivid คือหลังกล้องที่เป็น Vivid นั้นโทนมันก็จะมีความแบบสนุกขึ้นเยอะเราจะเล่นอะไรได้เยอะสมมติว่าผมรู้ว่าคราวนี้ผมจะใช้สีแบบจี๊ดๆหน่อยผมปรับ Vivid เลยมันจะมีความฟิล์มที่คล้ายๆกับญี่ปุ่นมันจะมี contrast จัดแล้วก็จะมีสีค่อนข้างจะจัดนิดนึงแล้วผมมาใช้การลดเอาเพราะงั้นไม่ว่าผมจะถ่ายคอนเซปต์อะไรต่อไปผมก็จะเลือก
อืม
Creative Style ให้ใกล้เคียงกับ Final Image ของผมที่สุดแล้วจะมาแต่งเอาก็จะสนุก นะ อ่ะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้มาดูกันภาพอันนี้นะครับอย่างที่ย้ำไปนะฮะว่าผมตั้งต้นจากการเปิดไฟล์ RAW ที่ใช้ Camera Setting เป็นแบบหลังกล้องซึ่งผมเซตไว้เป็น Creative Style Vivid ถ้าใครอยากรู้ว่าเซตยังไงไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่า
คลิปก่อนหน้านี้ เปิดไฟล์รออย่างไรให้ได้สีเหมือนหลังกล้อง
ลองดูคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ด้วยจะได้จิ้มลิงก์เข้าไปเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพ before ซึ่งจะเป็นภาพ before ที่เป็น vivid ภาพตั้งต้นที่ผมจะเริ่มทำก็คือภาพนี้นะฮะผมกดตัว D develop เข้าไปแล้วก็มาดู before กันผมกด reset ครับ ปึ๊บ before ออกมาเป็นแบบนี้ด้วยความเป็น vivid มันจะมี contrast จัดมาเป็นแบบนี้เลย white balance เนี่ยผมจะเลือกเป็น daylight เอาไว้สำหรับอัลบั้มนี้แต่ว่าพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันติดน้ำเงินผมก็เลยเดี๋ยวมาแก้ตรงนี้คือในร้านเนี่ยกำลังดีเพราะร้านเนี่ยรับแสงสว่างด้วยรับแสงแล้วก็
อืม
daylight ค่อนข้างจะโอเคผมถ่ายจากในร้านแล้วออกมานอกร้านแล้วกลับเข้าไปในร้าน step การถ่ายผมจะประมาณนั้นพอมาตรงนี้ผมไม่ได้เปลี่ยน white balance เดี๋ยวผมมาแก้ในโปรแกรมมันจะมีความติดน้ำเงินและอีกส่วนหนึ่งก็คือร้านนี้แสงอาทิตย์ไม่ลงไม่ว่าคุณจะไปกี่โมงเช้าผมก็ไปเจ็ดโมงครึ่งแสงอาทิตย์มันไม่ลงเพราะว่ามันอาจจะแบบว่าตึกมันก็สูงสูงเยอะตรงนั้นนะมันก็บังไปบังมาตอนเย็นก็รู้สึกแสงอาทิตย์ก็ไม่ลงอีก
อืม
อย่างอัลบั้มนี้ถ่ายตอนเย็นประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงก็ไม่เจอแสงอาทิตย์นะฮะจริงๆถ้าคุณดูเงาสะท้อนดีๆคุณจะเห็นแสงอาทิตย์มันมีนะเพียงแต่ว่าด้วย
อืม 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 มันมาไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ด้วยความที่มันมีตึกหลายตึกอยู่ตรงนั้นเป็นตึกแถวแสงอาทิตย์มันไม่ปะทะลงมาตรงนี้เพราะงั้นผมเลยพอจะสรุปได้ว่าไปกี่โมงก็แสงอาทิตย์ไม่ลง
อืม เหมือนกันไปกี่โมงก็ได้
ครับภาพ before เป็นแบบนี้เรามาเริ่มแต่งภาพกันก็มาที่ Basic สิ่งที่ผมทำอย่างแรกนะครับไม่ได้ยุ่งกับ Basic แต่ว่าผมมาที่ Lens Correction ก่อนแล้วมาเอาความหวังดีที่ไม่ต้องการออกไป Enable Lens Profile Correction Lightroom ใส่ให้ผมเอาไว้ตัวนี้จะแก้ข้อผิดพลาดของเลนส์ เอฟ อี ห้าห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่มันจะมี Vignetting
อืม
ขอบๆแต่ว่าสำหรับผมมันคือเสน่ห์ผมขอเก็บไว้ผมเอา Lens Correction ออกไปเลยแล้วผมปิดไปแล้วว่าผมจะมาเพิ่ม exposure ตรงนี้ ประมาณนี้ เอาสักประมาณนี้ให้ได้ความสว่างที่พอดีจากนั้นผมจะไปเปลี่ยน white balance ตรงนี้นะครับ ให้มัน ประมาณอะไรอะ แถวๆนี้คือผมดูสีผิวเป็นตัวตั้งซึ่ง white balance ตรงนี้มันก็น่าจะเท่ากับไอตัว cloudy อะไรหกพันสาม หกพันหกประมาณนั้น cloudy แต่ว่าผมดูจากสีผิวเป็นตัวตั้งผมต้องการสีผิวที่เป็นสีเนื้อธรรมชาติก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกมันอยู่ใต้เงาใต้เงาปั๊บน้ำเงินมาแน่นอน
อืม
white balance แก้เรียบร้อยแล้ว exposure เรียบร้อยแล้วตรง basic จบเดี๋ยวผมค่อยกลับมา fine tune ผมปิด basic ก่อน แล้วผมก็ไปที่ tone curve ถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ tone curve คุณจะหน้าตาแบบนี้นะฮะคุณต้องคลิก to edit point curve ตรงนี้นะครับปึ้งแล้วคุณจะสามารถ point ตรง tone curve ได้คุณกด alternate แช่นะฮะแล้วคุณก็คลิกตรงจุดตัดทั้งหมดสามจุดนะฮะแบบนี้ จากนั้นคุณก็มาดึงส่วนมืดขึ้น ตรงนี้ ให้ฟ้าๆแล้วคุณก็มากระดกส่วนกลางขึ้นนิดนึงให้มันใสๆแล้วคุณก็มาลดส่วนสว่างสุดลงประมาณนี้
อืม
นะครับสังเกตว่ามันก็จะทำให้ภาพมันนวลๆขึ้นนิดนึงประมาณนี้
เราน่าจะถ่ายคลิปเฉพาะช่วงนี้เอาไว้นะพูดเหมือนกันทุกคลิปเลย
เอาไว้ใช้ทุกคลิปไม่เป็นไรฮะก็พูดได้อะ
เอาไว้ใช้ <laughs> พูดคล่องมากตรงนี้
เพราะเวลาทำก็ทำแบบนี้ทุกครั้งโอเคจบไปในส่วนของ Tone Curve ปิดต่อมาเป็นส่วนของ Split Tone ผมเปิดออกมานะฮะคือภาพในแนวนี้เงาจะต้องเป็นสีออกเขียวๆน้ำเงินเขียวผมจะไปทำน้ำเงินเขียวในส่วนเงาเราก็ไปตรง Shadow นะครับ ตรงนี้ เลือกเลือกแถวๆนี้แล้วกัน เนี่ยฮะตรงนี้นะ
อืมคุณเลือกเองเลยใช่
เลือกเองเลือกเองประมาณนี้ที่มันอยู่ระหว่างน้ำเงินกับเขียวอะแล้วก็ saturation ผมดันขึ้นไปประมาณนี้โดยผมดูจากพื้นตรงที่เป็นปูนตรงนี้แค่นี้เลยนะฮะปูนตรงนี้เลยนะนี่นะ
อืม
ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับผมดูแค่ปูนต้องได้สีที่ผมต้องการซึ่งผมได้ใกล้เคียงแล้วผมเอาไว้งี้ก่อนเดี๋ยวค่อย fine tune split tone จบไปตัวถัดไป Camera Calibration เริ่มต้นเลยตรง Shadow Tint นะครับ ผมดันไปทางซ้ายเลยฮะประมาณนี้ให้ติดเขียวไอ้ตรงเนี้ยมันเริ่มมาแล้วเป็นการผสม
เอาตรงพื้น
ปูนเนี่ยไอ้ตรงปูนเนี่ยผมดูปูนตัวนี้เป็นหลักเพราะงั้นภาพที่ผมเลือกมามันต้องมีปูนปูนขาวๆที่มันควรจะดำๆเนี่ยตามเงาที่มันเป็นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดไม้ตายเลยนะ
พื้นปูน อ๋อ
ที่มันจะต้องได้โทนประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยๆ
ตรงนี้
fine tune ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยังเขียวไปนิดนึงแต่ว่าผมเริ่มต้นสตาร์ทแบบนี้เลยจากนั้นผมไปที่
อืม
Green Primary ก่อนนะครับผมลากไปทางขวาครับ เนี่ยไปทางขวาอย่างงี้เห็นไหมไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวา
อืม อืม
ขวาเนี่ยมันจะดูตรงเงาตรงนี้นะฮะว่ามันจะเป็นเงาที่อมน้ำเงิน
ตรงพื้น
ตรงพื้นปูนเนี่ยแหละ
อ่า อืม
ยังวุ่นวายกับพื้นปูนเนี่ยมันจะเป็นที่อมน้ำเงินนะฮะซึ่งผมลากไปประมาณเท่านี้นะครับมันเริ่มเริ่มมาแล้ว
อืม อืม
โดยผลพลอยได้ที่ได้ก็คือสีผิวมันก็จะส้มขึ้นถ้าคุณดูตอนแรกเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นจืดๆนะมีน้ำเงินปนมันก็ไม่ใช่สีผิวอะ พอคุณลากเข้าไปที่ประมาณนี้สีผิวมันจะส้มขึ้นแล้วก็ตัวต่อไป Blue Primary ผมลากไปทางซ้ายครับ เห็นไหม
อืม
เห็นไหม สีผิวอะครับ มันเนี้ยผมดูสีผิวแล้วมันจะเป็นส้มๆแบบนี้แล้วผมก็จะมาเพิ่ม saturation ด้วยไปขนาดนี้เลยครับ
อืมเหมือนผิวเป็นธรรมชาติขึ้นเนาะ
อืม
ตอนแรกเหมือนแบบดูซีซีดซีดไป
เนี่ยผมเพิ่มไปแบบนี้เลยไปยี่สิบเจ็ดเลยดูสีผิวอย่างเดียวแล้วตอนนี้เพราะตอนแรกมันซีดเหลือเกินเพราะว่ามันมีสีน้ำเงินเจือผมทำแบบนี้หลังจากนั้นผมรู้สึกว่าสีผิวมันส้มไปผมจะมาแก้ตรง
อืม อืม
red primary ตรงนี้ให้มันใส่ความเป็นเหลืองเข้าไปมันจะได้ไม่ส้มแดงขนาดนี้ผมลากไปอย่างนี้ครับทางขวา ทางขวาเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง เห็นไหมมันคือใส่เหลืองเข้าไปอย่างเงี้ยอ่ะพูดง่ายๆนะ
อืม
ถ้าไปทางซ้ายมันจะใส่ชมพูแดงเงี้ยผมลากไปทางขวาประมาณนี้ครับใส่เหลืองเข้าไปประมาณนี้ยังไงดีขึ้นไหม
อืม คาดหวังผลตรงไหน
ผิว
ผิวอืม
แล้วผมก็บวก saturation เข้าไปด้วย ประมาณนี้ตรง red primary ผิวล้วนๆได้แบบนี้อันนี้ก็จบ camera calibration เรียบร้อยปิด calibration ไปตัวถัดไปเริ่มเป็นงาน fine tune ผมกลับไปที่ basic แล้วขอลด saturation ลงเพราะว่าสีตอนนี้ดุดันเหลือเกิน saturation มันจะเกี่ยวกับสีโทนร้อน white balance มันจะเกี่ยวกับสีโทนเย็นหมายถึงว่าความสำคัญจริงๆมันไปหมดแหละไปหมดทั้งกองแหละแต่ว่าความสำคัญมันจะไปอยู่ที่สีโทนร้อนถ้าเป็น
อ่า อืม
saturation ผมจะขอลด saturation ลงนิดนึงอันนี้ฮะผมลดไปประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เสร็จแล้วตรง basic จบทำแค่นี้ผมไป fine tune ต่อผมไปที่ tone curve นะฮะอันเดิมที่ทำฝ้าแต่คราวนี้ผมจะมาที่ channel ผมกดตรง อาร์ จี บี อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วผมก็เลือก red สีแรกที่ทำคือ red ผมลากด้านล่างนะครับไปทางขวานิดนึง ประมาณนี้ นะ
อืม
ประมาณนี้โดยผมดูจากอะไรทำไมผมต้องลากผม fine tune ภาพภาพทั้งภาพเนี่ยผมอยากจะให้มันอมเขียวอีกนิดนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปดึงอีกตัวหนึ่งก็คือ green นะครับ ลากไปทางขวาเหมือนกันด้านล่างเห็นไหม
เออเออ
เป็นไง
สวยขึ้นสวยขึ้น
อ่าค่อยๆจูน
อืม
ค่อยๆ fine tune ไปตามความเหมาะสมส่วน blue ผมไม่ยุ่ง blue เนี่ยถ้าเกิดคุณลากไปเนี่ยมันก็จะมันแล้วแต่ความชอบนะอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังว่าเออคุณอาจจะแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าผมผมอยากให้มันอมน้ำเงินประมาณนี้ผมก็ไม่ยุ่งคุณอาจจะ fine tune อย่างที่คุณชอบก็ได้
อืม อืม อืม
นะนี่ผมว่าปรับกลับไปสู่ อาร์ จี บี เป็นแบบนี้พอใช้งานเสร็จทุกครั้งผมปรับกลับสู่ อาร์ จี บี เสร็จเรียบร้อยแล้ว Tone Curve ผมปิด Tone Curve ไปผมมา fine tune ต่อที่ตรง Color ผมเปิด Color ขึ้นมาครับผมมาที่ Color ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่าสีผิวเนี่ยมันยังซีดอยู่สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือไปที่ Saturation ของ Orange แล้วผมลากไปทางขวาตรง Saturation ฮะ ผมลากไปประมาณนี้ครับเพื่อให้สีผิวเนี่ยมันหายซีดอันนี้คือผมพยายาม fine tune และแก้ปัญหาสีพวกนี้
อืม มันก็จะกระทบผมนิดนึงมะ
มันจะกระทบผมฮะแล้วตรง hue เนี่ยผมจะลากให้มันเหลืองขึ้นด้วยว่าตอนนี้มันยังส้มไปผมไปทางขวานิดนึง ประมาณนี้ ให้มันไม่ส้มจนเกินไปให้ได้สีผิวประมาณนี้แล้วผมก็ไปยุ่งกับสีแดงนิดนึงตรง saturation ของสีแดงผมลากขึ้นไปสักหน่อยนะครับเพื่อความเท่าเทียมไม่งั้นเดี๋ยวปากไม่แดง
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ไม่มีแรงจะปรับรูปนะครับประมาณนั้น
<laughs> ชิมทาปากตอนปรับรูป
ไม่ใช่ปากผมปากนางแบบปากผมมาซีดๆอยู่
อ๋อปากเขา โอเคเป็นสไตล์
เป็นสไตล์แล้วผมก็ไปยุ่งตัวสุดท้ายก็คือ aqua นะครับตรง saturation ผมขอไปลดหน่อย
อืม
เพราะผมรู้สึกว่ามันอะไรอ่ะมันจี๊ดไปนิดนึงอ่ะตรงเนี้ยนะสี aqua นะผมลดไปประมาณเท่านี้จากนี้ผมบอกก่อนว่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นในร้านเนี่ยเดี๋ยวตรง aqua ผมตบกลับเลยผมไม่ลดแบบนี้แต่ว่าด้านนอกเนี่ยผม
อืม
fine tune แล้วผมว่าเมื่อกี้มันเขียวจี๊ดเกินไปหน่อยผมขอให้มันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นผมก็เลยปรับประมาณนี้จบเรียบร้อยนี่คือโทนที่ผมใช้สำหรับอัลบั้มนี้แต่ว่ามันยังไม่จบดีเพราะว่าพอผม
อืม
sync ไปแล้วผมยังเจอปัญหาอีกครับอย่างตรงเนี้ยอะ sync ไปแล้วเนี่ยมันผมก็มาไม่ได้ยุ่งเลยอันนี้ก็เหมือนเดิมเห็นไหม white balance ก็เหมือนเดิมด้านนอกก็เป็น หกพันสามร้อย นะครับ split tone ก็เท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรด้านนอกเนี่ยใช้ได้ดูเหมือนจะรอดไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรแต่พอมันเข้าไปอยู่ในบางจุดเนี่ยอันเนี้ยด้านนอกหน้าร้านเนี่ยนะอันเนี้ยผมเอาไว้ตัวเอาคว้าออกแล้วจากเดิมที่มันเป็นงี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็สวยดีนะ
ปวดหัวกับศิลปินจริง
แต่ณตอนนั้นเนี่ยผมอยากให้มันเป็นเขียวๆแบบนี้ผมรู้สึกนึกถึงปกนิตยสารญี่ปุ่นที่แบบมันผ่านตามาเยอะมากคือมันจะเขียวประมาณนี้ผมก็เลยเอาเอาคว้ากลับไปที่เดิมอันนี้มันแล้วแต่ไงอย่างที่บอก
ๆเออ แล้วแต่อารมณ์ทำตอนนั้น
ใช่ทุกอย่างก็ยังคล้ายๆเดิมแต่ว่าผมมาลดตรงนี้ตรง Shadow ตอนแรกมันจะหนักหน่วงพอสมควรมันจะมากกว่านี้ผมลดเหลือเก้าอะไรเงี้ยสังเกตว่ามันจะมีการปรับเพื่อให้ได้ Final Image ในแต่ละจุดเนี่ยมันจะเจอสีที่อาจจะแตกต่างกันคุณต้องลองปรับจูนดูคุณต้องถามตัวเองว่าตรงนี้อะไรมันขาดอะไรมันเกินมันไม่ได้หมายความว่า sync มาแล้วมันจะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะมันก็อยู่ในสถานที่แตกต่างกันตอนที่ไปถ่ายเนอะคนละจุดกันอย่างเงี้ย
ใช่ทั้ง แดดที่ค่อยๆล่มลง
อืม
ก็มีผลนะครับแดดที่ล่มลงแล้วก็สภาพแวดล้อมของแสงก็มีผลนะครับเข้าไปข้างในเนี่ยโทนเนี้ยพอมันเก็บเอาไว้ได้ก็คือตรง Camera Calibration กับไอ้ตรง Tone Curve อะไรเนี่ยผมไม่ไปยุ่งเลยทุกอย่างเหมือนเดิม Camera Calibration ก็เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่ผมมายุ่งก็คือไอ้ตรง
อืม
Split Tone Shadow เนี่ยกับไอ้ตัว Color ตัวเนี้ยนะส่วนใหญ่ผมดีดกลับผมไม่ลดเอาความเนี่ยพอเข้าไปในร้านเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยผมก็ทำย้อนกลับไปนะอย่างภาพนี้นะครับดูนะฮะ
อืม
Split Tone Shadow อ่ะเอางี้ก่อน Basic นะครับผมก็กลับไปอันนี้ถ่ายเป็นแบบ Daylight คุณอาจจะสงสัยว่าเอ้ยในร้านไฟสีส้มทำไมผมถ่าย Daylight ตัวจะไม่ส้มเหรอมันก็ส้มแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าหน้าต่างอยู่ด้านขวาตรงนี้ครับมันจะมีแสงอาทิตย์เข้ามาอยู่แล้วถ้าคุณไปแก้ white balance ให้มันเป็นน้ำเงินเนี่ยมัน มันซีดๆมันไม่สวยมันไม่ได้บรรยากาศ
อืม อืม
ผมก็เลยตัดสินใจ keep ความส้มเอาไว้ ผมว่าแบบนี้ผมชอบมากกว่า
เป็นบรรยากาศของร้าน
เป็นบรรยากาศให้ได้บรรยากาศ ถ้าใครดูไอตัวแต่ง Lightroom เยาวราชที่แล้วนะฮะ
อืม
จะเห็นว่าในตลาดเนี่ยผมจะ keep ความเป็นส้มเอาไว้ อันนี้ผมก็จะ keep เอาไว้เหมือนกัน ให้เห็นเป็นส้ม ผมก็เลยปล่อยเอาไว้อย่างนี้เลย ไม่ไปแก้ white balance
อืม
นะครับ แต่สิ่งที่ผมทำก็คือเอาค่าผมดีดกลับไม่เอาละ แล้วผมมาเพิ่มตัวนี้ครับ Split Tone Saturation นี่เอาให้หนักครับ ถึงผมจะไม่แก้ white balance นะฮะ แต่ผมก็มาใส่สีน้ำเงินหนักเข้าไปเหมือนกัน ในส่วนเงา มันจะได้ออกมาเป็นผลประมาณนี้ เห็นไหมมันต้องจูนนะต้องปรับจูนนะ
ก็เราแค่อยากทำแค่เงาไง
ใช่ อยากทำแค่เงา มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าว่ามันอยู่ที่ประมาณเดิมมันเป็นแบบนี้มันก็เหลืองไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมมาอัดสีน้ำเงินเข้าไปในเงา มันออกมาเป็นแบบนี้เลยโดยไม่ได้ไปยุ่งกับ
ก็ดีขึ้นอ่ะ
white balance ด้วย
ไว้เวลาทั้งภาพเลย
เออ white balance มันทั้งภาพ อันนี้ผมขอแค่เงาก็พอ ประมาณนี้ จุดแก้ white balance ผมก็มี ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี อย่างเช่น ตรงนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมีการแก้ white balance นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูจะเห็นว่าผมดันไปทางน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างหนัก เพราะว่าการเข้ามาในร้านเนี่ยจะลึกๆเข้ามาแล้ว คือด้านหน้าไปตรงเนี้ยไปอีกลึกๆตรงเนี้ยไปไกลๆเนี่ยมันจะเป็นแสงธรรมชาติ
อืม อืม
แต่ว่าสังเกตว่าเขาจะหันหน้าเข้ามาในร้าน ผลจากแสงอาทิตย์ไม่ได้เข้ามากระทบผิวสักเท่าไหร่แหละ อันนี้จะเป็นแสงสีส้มทังสเตนในร้านที่กระทบผิวแหละ ผมเลยเลือกที่จะใช้การแก้ white balance ดันไปทางซ้าย ซึ่งเป็นสีน้ำเงินแก้นะถ้าไม่ดันเนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้โหหนักหน่วงมาก
หนักหน่วงครับ ซึ่งผมใช้วิธีนี้
อืมอืม
ดันแก้นะครับส่วนตัวนี้ผมปล่อยไว้เท่าเดิม เพราะอย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้แค่ Shadow มันไปเกี่ยวกับไฮไลท์ด้วย
อืม
ในกรณีผมเลือกจะใช้ white balance แทน เพราะงั้นในแต่ละจุดนะครับ มันจะมีการแก้ไขที่ไม่เหมือนกัน ดูไปตามสถานการณ์ตามเหตุตามผล
อืม
ถ้าสมมติว่ามันเกี่ยวกับส่วนไฮไลท์คือมันทั้งภาพจริงๆเนี่ยไปแก้ที่ white balance แต่ถ้าเกิดว่า Shadow ซึ่งภาพมันจะคลุมด้วย Shadow ประมาณสักครึ่งหนึ่งผมจะไปแก้ตรง Split Tone เพื่อให้มันเก็บ feeling ของร้านเอาไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ภายใต้คอนเซปต์ว่ามันเป็นร้านในสไตล์ที่เป็นหลอดทังสเตนแล้วผมอยากจะเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ให้ได้ ประมาณนี้ครับ จบแล้ว
สำหรับโทนคาเฟ่ตึกแถว
ครับ
สวยร้านนี้มีความรู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์นะถ้าใครอยากจะลองถ่ายดูก็ไปที่ร้านนี้ได้เขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อยู่ตรงแถวพัฒนาการ search ใน Google ก็มี
อ๋อโอเค
ครับ
search ชื่อชื่อที่คุณพิมพ์นี่เลยใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
โอเคไปลองทำตามดูนะคะก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะช้อปปิ้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ ทู โก ดอท คอม สแลช ช็อป กด subscribe ช่องและก็กดกระดิ่งด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย